วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับดิจิมอนไดโนเสาร์สุดคลาสสิกที่มีชื่อว่าทีราโนม่อนครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนครับผมวันนี้ผมจะมาพูดภาพรวมของดิจิมอนตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะชอบนะเพราะว่ามันมีความเป็นคลาสสิกมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าตัวนี้นะครับมันจะทำอะไรมันก็จะถูกจัดอันดับให้มีความตรงข้ามกับตัวเกรมอนซะเหลือเกินนะครับเพราะว่ารูปลักษณ์ของพวกมันเนี่ยจำง่ายนะครับตัวนั้นก็คือทีราโนม่อนนั่นเองนะครับผมทีราโนม่อนเนี่ยเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่เราได้เห็นกันตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครได้ดูอนิเมะนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราเล่นเกมนะครับเราก็จะเห็นทีราโนม่อนแบบแทบทุกภาคอ่ะคือแบบโผล่มาให้เราเห็นแล้วก็โผล่มาให้เราเลี้ยงนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ยากเลยนะครับเป็นไดโนเสาร์ตัวสีแดงๆแล้วก็มีเป็นคล้ายๆครีบสีเขียวๆอยู่ที่หลังของมันนะครับต้องบอกว่าในส่วนของตัวทีราโนม่อนเนี่ยมันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดูจากดูจากชื่อมันก็น่าจะรู้เนาะทีราโนซอรัสนะครับผมก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีบทบาทนะครับในแง่ของอ่าการเป็นศัตรูของพวกเด็กๆเป็นหลักเนาะเราจะได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นลูกน้องของไคเซอร์ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นลูกน้องของเอเตมอนอย่างเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวประกอบฉากนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาเลยทีนี้ในส่วนของตัวที่เป็นตัวทีราโนม่อนเองนะครับต้องบอกว่ามันมีร่างพัฒนามีสายพันธุ์ต่างๆนานาในตัวของมันนะครับเยอะแยะเลยนะครับต้องบอกว่าในส่วนของการคัดมาวันนี้นะครับผมจะคัดตัวที่มีความเกี่ยวข้องกับทีราโนม่อนโดยตรงนะครับจะไม่เอาแบบสายพัฒนาก่อนหน้ามันหรืออะไรอย่างนี้มาพูดคุยกันเนาะตัวที่มีความเป็นทีราโนม่อนนะครับที่ผมคัดมานะครับรวมตัวมันด้วยเนี่ยมีถึงสิบตัวนะครับผมไม่น้อยเลยนะเออก็เอามาคุยกันได้นะครับผมเคยทำคลิปเป็นพวกแบบสายพันธุ์อากูมอนสายพันธุ์กาบูมอนไปแล้วนะครับเออไอพวกนั้นก็ประมาณนึงนะครับแบบแบบแถวๆสิบตัวได้นะครับแต่ว่าทีราโนม่อนมีสิบตัวอย่างนี้ผมก็ว่าเอามาทำคลิปได้เหมือนกันเนาะโอเคสิบตัวของทีราโนม่อนนั้นจะมีตัวอะไรบ้างก็ต้องเชิญไปรับชมกันเลยนะครับผมแน่นอนครับผมพูดถึงทีราโนม่อนเราจะไม่พูดถึงทีราโนม่อนตัวของมันเองไม่ได้นะครับผมทีราโนม่อนเลยนะครับตัวตั้งต้นของมันนะครับเป็นระดับร่างโตเต็มวัยนะครับผมรูปแบบไดโนเสาร์แล้วก็ประเภท Data นะครับผมตัวของมันเนี่ยเป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่มาตั้งแต่โลกยุคโบราณแล้วนะครับผมร่างกายของมันก็มีการพัฒนาให้เหนือกว่าไดโนเสาร์ทั่วไปนะครับก็คือจะมีเป็นครีบแล้วก็เล็บของมันเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากตัวทีราโนม่อนนะครับเป็นดิจิมอนที่มีสติสัมปชัญญะที่ดีนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่นิสัยสงบกว่าแบบที่คนเห็นนะครับผมว่ากันว่าถ้าเกิดว่าจะเอาตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับสามารถทำให้มันเชื่องเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า tamer แบบมือใหม่นะครับผมคนที่ต้องการเลี้ยงดิจิมอนมือใหม่เนี่ยไอตัวนี้ถือว่าเป็นดิจิมอนที่โลก Digital World มักจะแนะนำให้นะครับผมในบรรดาดิจิมอนแบบรูปแบบไดโนเสาร์ด้วยกันนะครับอย่างพวกเกรมอนอย่างพวกแบบอาโรมอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่มีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทีราโนมอนเนี่ยจะถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความคลาสสิกสูงมากนะครับท่าไม้ตายของมันคือการพ่นเปลวเพลิงสีแดงออกจากปากมีชื่อท่าว่า Fire Blaze นั่นเองครับและแน่นอนนะครับผมทีราโนมอนเขามี ร่าง X Antibody ด้วยนะครับอ่าตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น ทีราโนม่อน X ครับผมไอตัวนี้นะครับก็ยังเป็นระดับตัวเต็มวัยอยู่นะครับรูปแบบไดโนเสาร์เช่นเดิมแล้วก็ประเภท Data นะครับผมตัวของมันเนี่ยมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับมีการดึงความเป็นสัญชาตญาณของสัตว์เลื้อยคลานไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ออกมามากขึ้น แล้วก็ร่างกายของมันเนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดูจากรูปทรงแล้วมันจะมีความเพรียวขึ้นแม้ว่ามันตัวจะขยายใหญ่ขึ้นก็ตามนะครับพลังงานกล้ามเนื้อต่างๆนานาก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของครีบหลังของมันนะครับปกติแล้วคือจะเป็นครีบที่มีความเป็นหนังใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้มันจะมีการส่องแสงเหมือนกับว่าเป็นอัญมณีแล้วนะครับจะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วครีบหลังของมันเนี่ยสามารถใช้ในการโจมตีได้ด้วยนะครับท่าไม้ตายของ ทีราโนม่อน X นะครับผมคือ Fire Blaze ที่มีการพัฒนามากขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นท่าที่มีชื่อว่า Crimson Blaze นั่นเองครับผมเป็นการพ่นเปลวเพลิงสีแดงที่มีความรวดเร็วแล้วก็มีความรุนแรงมากกว่าของทีราโนม่อนนะครับแล้วก็สามารถม้วนตัวนะครับผมแล้วก็หมุนเข้าไปโจมตีศัตรูได้นะครับผมก็คือใช้ไอตัวครีบที่มีการพัฒนาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Crush Rolling ครับผมตัวต่อไปนะครับผมเป็นทีราโนม่อนสายไวรัสบ้างนะครับก็คือ Dark ทีราโนม่อนนั่นเองครับ Dark ทีราโนม่อนเป็นดิจิมอนระดับโตเต็มวัยนะครับผมรูปแบบไดโนเสาร์ประเภทไวรัสครับตัวนี้เป็นดิจิมอนที่มีความเป็นทีราโนมอนอยู่ประมาณนึงแต่ว่ามันเป็นดิจิมอนรูปแบบไดโนเสาร์เนี่ยที่ได้รับไวรัสคอมพิวเตอร์มากจนเกินไปนะครับทำให้ดิจิมอนสายพันธุ์ทีราโนมอนเนี่ยมีการพัฒนาร่างสู่สายไวรัสนะครับร่างกายของมันเนี่ยจะคือเหมือนกับมี bug อยู่ตลอดเวลานะครับพอมี bug ปุ๊บเนี่ยความคลั่งของมันก็จะมีมากกว่าดิจิมอนแบบสายพันธุ์ทีราโนมอนปกตินะเพราะทีราโนมอนปกติเนี่ยเป็น Data นะครับผมแต่ว่าคราวนี้มันเป็นดิจิมอนที่มีความดุร้ายนะครับร่างกายก็มีความแบบว่าสีดำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แขนของมันจะสังเกตได้ว่าเล็บต่างๆนานาเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแข็งแรงกว่าของทีราโนมอนนะครับว่ากันว่าเล็บนี้สามารถใช้ขยี้ศัตรูได้เช่นกันครับตัวของดาร์คทีราโนมอนเองนะครับผมต่างกับของทีราโนมอนเลยทีราโนมอนเนี่ยจะมีความเชื่องที่บอกไปนะครับแต่ว่าดาร์คทีราโนมอนจะเป็นดิจิมอนที่มีความดุร้ายนะครับว่ากันว่านอกจากตัวของมันเองนะครับมันจะมองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเป็นศัตรูหมดเลยนะครับผมมีความโหดร้ายมีความโหดร้าย ส่วนท่าไม้ตายนะครับจะเป็นการพ่นเปลวเพลิงที่มีความร้อนสูงที่มีชื่อว่า Fire Blast นะครับผม Fire Blast อันนี้จะเป็นท่าไม้ตายที่ว่ากันว่าถ้ามันรุมโจมตีเป็นฝูงนะครับจะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นทะเลเพลิงได้เลยครับและไม่แพ้กันนะครับผมตัว Dark ทีราโนม่อนเองก็มี X Antibody ด้วยนะครับผม Dark ทีราโนม่อน X นะครับก็คือระดับโตเต็มวัยรูปแบบไดโนเสาร์แล้วก็เป็นประเภทไวรัสนะครับผมไอตัวนี้พอได้รับ X Antibody เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างตัวเดิมมันดุร้ายใช่ไหมแต่ว่าพอได้รับ X Antibody เข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายของมันจะถูกพัฒนาให้มีความเพรียวเหมือนกับตัวทีราโนมอนนั่นแหละครับผมก็คือมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วขึ้น แล้วก็มีสติสัมปชัญญะที่สามารถตัดสินใจอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแต่ความแบบโหดเหี้ยมของมันยังอยู่นะครับไวรัสที่อยู่ภายในร่างกายเนี่ยมันก็สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้มันไม่คลั่งไม่ตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดและร่างกายของมันนะครับก็ยังมีส่วนบางส่วนที่มีความแข็งมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถป้องกันการโจมตีก็ได้และสามารถโจมตีได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับท่าไม้ตายจะยังเป็น Fire Blast อยู่นะครับผมเหมือนกับ Dark ทีราโนมอนแต่ว่ามีการเพิ่มเข้ามาหนึ่งท่านะครับคือการใช้เปลวเพลิงสีเขียวนะครับหุ้มกรงเล็บเอาไว้แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูได้ชื่อท่าว่า Flame Slash ครับผม อันนี้จะเป็นระดับโตเต็มวัยนะครับระดับโตเต็มวัยของทีราโนมอนมีแค่สองตัวนะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นทีราโนม่อนแล้วก็ดาร์คทีราโนม่อนเนาะแล้วก็ไอ้สองตัวนี้ก็มีร่าง X นะครับต่างกันไปอ่าทีนี้จะมาดูร่างสมบูรณ์บ้างนะครับร่างสมบูรณ์ถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะสำหรับสายพันธุ์ของทีราโนม่อนนะครับอ่ะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับตัวแรกคือมาสเตอร์ทีราโนม่อนครับมาสเตอร์ทีราโนม่อนเป็นดิจิมอนระดับร่างสมบูรณ์รูปแบบไดโนเสาร์และเป็นประเภทวัคซีนครับอ่าพอจาก Data พัฒนามาเป็นวัคซีนนะครับตัวของทีราโนม่อนเองเนี่ยมันเป็นร่างโตเต็มวัยนะครับไอตัวนั้นน่ะถ้ามันเกิดมีการฝึกมากมายนะครับสามารถเอาชนะศัตรูมาได้แบบมหาศาลแล้วก็สามารถแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจนได้รับการยอมรับจากโลกดิจิตอลปุ๊บเนี่ยมันจะพัฒนาร่างกายเป็นมาสเตอร์ทีราโนม่อนตัวนี้แหละครับผมคือร่างกายของมันจะสังเกตได้ว่ามีพวกแบบแผลต่างๆนานานะครับเป็นเครื่องยืนยันว่ามันสามารถเอาชนะการต่อสู้มาแบบนับไม่ถ้วนเลยนะครับแล้วตัวของมันเองเนี่ยพอพัฒนาร่างเป็นร่างสมบูรณ์แล้วใช่ไหมมันก็ยังมีลูกน้องเป็นทีราโนม่อนอยู่นะครับซึ่งลูกน้องก็คือจะเรียกว่าลูกน้องหรือลูกศิษย์ก็ได้นะครับก็คือเป็นอ่าดิจิมอนที่ตามตัวของมาสเตอร์ทีราโนม่อนมาเนาะเหมือนกับพอพัฒนาเป็นร่างสมบูรณ์ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นจ่าฝูงประมาณหนึ่งนะครับทีนี้ร่างกายของมันเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับมันก็สามารถที่จะฝึกฝนให้กับทีราโนม่อนตัวอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับฝึกฝนเป็นเหมือนกับอาจารย์เนาะชื่อมันก็บอกอยู่มาสเตอร์ทีราโนม่อนนะครับคือมันฝึกฝนทีราโนม่อนให้สามารถแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้พัฒนาร่างเหมือนมันท่าไม้ตายของมาสเตอร์ทีราโนม่อนก็คือเป็นการพ่นเปลวเพลิงที่มีพลังมหาศาลมีชื่อท่าว่ามาสเตอร์ไฟเออร์ครับร่างสมบูรณ์สายพันธุ์ทีราโนม่อนตัวต่อไปคือเมทัลทีราโนม่อนครับเมทัลทีราโนม่อนเป็นดิจิมอนระดับร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นสายพัฒนามาจากดาร์คทีราโนม่อนโดยตรงเนาะเพราะว่ามันมีความเป็นไวรัสอยู่อ่าซึ่งก็เป็นดิจิมอนไซบอร์กที่มีการอัพพลังเข้าไปทำให้ร่างกายของมันมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับว่ากันว่าตัวนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบเขาจะเปรียบเทียบกับเมกาดรามอนครับผมเมกาดรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่สามารถต่อสู้ภาคพื้นอากาศได้เป็นอย่างดีเนาะเพราะว่ามันสามารถบินได้ไอ้ตัวนั้นเป็นไซบอร์กภาคพื้นอากาศแต่ว่าเมทัลทีราโนม่อนจะเป็นไซบอร์กภาคพื้นดินครับผมอ่าก็คือถ้าเกิดว่ากองทัพไหนมีเมกาดรามอนกับเมทัลทีราโนม่อนปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นงานศัตรูได้แบบว่าทั้งกองทัพเลยนะครับร่างกายของมันจะสามารถป้องกันการโจมตีแล้วก็สะท้อนการโจมตีบางรูปแบบกลับไปได้นะครับส่วนคางของมันเราจะได้เห็นว่าคางของมันเนี่ยคางของมันนะครับเป็นต้นแบบเป็น prototype ของคางของมุเกนดรามอนด้วยนะเออซึ่งคางของมันนะครับแล้วก็ปากของมันที่ยังมีความเป็นไดโนเสาร์อยู่แล้วก็บวกกับความเป็นไซบอร์กเข้าไปเนี่ยสามารถกัดศัตรูได้แบบเละเทะเลยทีเดียวนะครับท่าไม้ตายของเมทัลทีราโนม่อนจะมีสองท่านะครับก็คือเป็นการยิง missile ที่มีความคล้ายกับเมทัลเกรมอนนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Giga Destroyer ทู ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นท่าไม้ตายที่ยิงออกจากมือซ้ายนะครับเป็นการพ่นลูกลำแสงพลังที่มีการทำลายล้างสูงมีชื่อท่าว่า Nuclear Laser ครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าอีกคู่ปรับหนึ่งของเมทัลเกรมอนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีราโนม่อนใช่ไหมเกรมอนพัฒนาเพิ่มเมทัลเข้าไปก็กลายเป็นเมทัลทีราโนม่อนแล้วก็เมทัลเกรมอนแล้วก็ผมประทับใจมากว่าเราได้เห็นการต่อสู้ของไอ้สองตัวนี้นะครับในภาค reboot ด้วยนั่นเองครับและแน่นอนครับผมเมทัลทีราโนม่อนเองก็มีร่าง X Antibody เช่นกันนะครับไอตัว X Antibody เนี่ยครับก็เป็นร่างสมบูรณ์เหมือนกันนะครับรูปแบบไซบอร์กแล้วก็เป็นประเภทไวรัสทีนี้ในส่วนของการที่มันได้รับ X Antibody เข้าไปของเมทัลทีราโนม่อนนะครับ มันจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีสติสัมปชัญญะและมีสติปัญญาที่สูงมากนะครับ แล้วก็มันยังคงความโหดเหี้ยมของมันเอาไว้ การต่อสู้ภาคพื้นดินของมันนะครับ มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถกำจัดศัตรูได้อย่างง่ายดายในส่วนของแขนของมันนะครับ มันจะมีการเปรียบเทียบกับตัวเมทัลเกรมอนนิดนึงว่าเมทัลเกรมอนเนี่ยจะใช้ Trident Arm เวอร์ชัน เก้าจุดเก้า นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ เมทัลทีราโนม่อน X ตัวนี้นะครับ มันใช้เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ครับผม ก็คือเป็นเวอร์ชันที่อ่อนกว่านั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะโอเค เพราะว่าไอตัวเมทัลทีราโนม่อน X เนี่ยมันสามารถเอามาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับท่าไม้ตายของมันก็คือท่าเดิมครับผม Giga Destroyer สอง นะครับ แต่ว่าของ Nuclear Laser เมื่อกี้นะครับจะมีการพัฒนาเป็นเวอร์ชันสองเหมือนกันนะครับ ก็คือยิงจากแขนซ้ายนั่นแหละ รูปแบบการโจมตีก็คือมือซ้ายมือขวาไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่า Nuclear Laser มีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถทำลายศัตรูได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ร่างสมบูรณ์ตัวต่อไปของสายพันธุ์ทีราโนมอนนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ทีราโนมอนนะ แต่ชื่อของมันคือ X ทีราโนม่อนครับ X ทีราโนม่อนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ puppet ประเภทวัคซีนครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นดิจิมอนที่ดูทรงแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายกับอ่ามอนไซมอนเนาะที่เหมือนกับเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งแต่ว่าเข้าไปอยู่ใน puppet แล้วก็กลายเป็นไอตัวนี้นะครับก็ว่ากันว่ามีดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับที่เขาหลงรักทีราโนมอนนะครับคือเป็นติ่งทีราโนมอนเนี่ยเขาก็ไปหาตุ๊กตาของทีราโนมอนมาใส่นะครับพอไปหาตุ๊กตาของทีราโนมอนมาใส่ก็เลยกลายเป็นไอตัวนี้นะครับผมซึ่งตัว puppet ของทีราโนมอนที่ไอดิจิมอนตัวนี้มันมาอาศัยอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่มีความแข็งแกร่งเหมือนกับมอนไซมอนเลยครับผมถ้าเกิดว่าดิจิมอนแบบร่างโตเต็มวัยอ่อนๆไปสู้กับมันเนี่ยคือโดนมันเล่นงานแบบง่ายดายมากนะครับเพราะว่ามีพลังที่แข็งแกร่งในตัวของมันนะครับแล้วซึ่งอันนี้เขาก็ mark ไว้ด้วยว่าในข้อมูลของอ่าตัวของ X ทีราโนมอนนะครับก็มีความคล้ายกับมอนไซมอนเนาะมันคือ puppet อ่ะเออถ้าเกิดว่าดิจิมอนที่อยู่ข้างในออกมาปุ๊บเนี่ยไอตัวหุ่นอ่า puppet ตัวนี้มันก็จะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะครับคือต้องมีคนที่มาใช้งานตัวนี้ของมันนั่นเองนะครับผมท่าไม้ตายของมันคือเป็นการพ่นความน่ารักออกจากร่างกายของมันนะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับผม <laughs> การพ่นความน่ารักนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Pretty Attack นะครับผมอ่าเป็น Pretty นะฮะโจมตีแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับคือเป็นการที่พ่นลูกทรงกลมนะครับผมที่มีพลังของความชั่วร้ายใส่ศัตรูได้นะครับชื่อท่าว่า Black Matter ครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นทีราโนมอนรูปแบบที่น่ารักอีกหนึ่งตัวนะครับผมไอตัวนี้มีชื่อว่ามาเมทีรามอนเป็นดิจิมอนระดับร่างสมบูรณ์นะครับผมเป็นรูปแบบกลายพันธุ์แล้วก็เป็นประเภท Data ครับรูปร่างของมันถ้าทุกคนดูนะครับมันก็จะมีความเป็นกรงเล็บมีความเป็นครีบไดโนเสาร์คล้ายๆกับตัวทีราโนมอนนั่นแหละครับผมแต่ว่าร่างกายของมันนะครับต้องบอกเลยว่ามันคือดิจิมอนที่ได้รับข้อมูลของดิจิมอนไดโนเสาร์เข้าไปนะครับแล้วก็ข้อมูลที่มันได้รับมากที่สุดเลยคือจะเป็นของทีราโนมอนครับข้อมูลของทีราโนมอนมาอัดแน่นในตัวของมัน แล้วก็จะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นมาเมทีรามอนอย่างที่บอกไปนะครับผมร่างกายของมันเนี่ยดูจะตัวเล็กนะครับแต่ว่ามันสามารถเล่นงานดิจิมอนตัวใหญ่ได้อย่างสบาย ในสารานุกรมผมชอบข้อมูลมากเลยข้อมูลของมาเมทีรามอนนะครับผมมันมันจะพูดถึงเรื่องของอาณาเขตครับผมมันเป็นดิจิมอนที่ชอบบุกอาณาเขตของคนอื่นอย่างไร้ความปราณีนะครับเป็นดิจิมอนที่มีความรุกรานนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นประเภท Data ก็ตามนะรุกรานอาณาเขตคนอื่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็หวงอาณาเขตของตัวเองนะครับมันจะภูมิใจในอาณาเขตของมันมากถ้าเกิดว่ามีศัตรูไหนมาบุกมันก็พร้อมที่จะ fight ตลอดเวลานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่านี่เป็นข้อมูลก็ที่ตลกนะครับอาณาเขตของมันเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายของตัวมาเมทีรามอนนะครับมันก็คงเหมือนกับพวกมาเมมอนเนาะมีความแบบตัวเล็กอะไรเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอาณาเขตของมันก็จะมีความเล็กนะครับผมก็คือไม่กว้างนั่นเองนะครับอ่าข้อมูลบอกไว้อย่างนี้ ทีนี้ในส่วนของความเล็กของร่างกายของมันนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันสามารถเล่นงานดิจิมอนที่ตัวใหญ่กว่ามันเป็นร้อยเท่าได้สบายนะครับเพราะว่าพละกำลังอันมหาศาลของมันสามารถที่จะโจมตีให้มีความรุนแรงได้นะครับสิ่งหนึ่งที่มันภูมิใจเลยก็คือเรื่องของกรามของมันครับกรามของมันเนี่ยจะมีความสามารถในการกัดที่รุนแรงมากนะครับและศัตรูที่ต้องหวาดกลัวมันก็คือจะเป็นพวกแบบดิจิมอนประเภทไดโนเสาร์โดยเฉพาะแบบไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าไอ้มาเมทีรามอนเนี่ยมันสามารถเล่นงานตัวแบบว่าทีราโนมอนได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ดิจิมอนไดโนเสาร์ตัวอื่นอย่างอาโลมอนเกรมอนอะไรพวกนี้ผมว่าก็ไม่ใช่ศัตรูของมาเมทีรามอนแน่นอนครับผมท่าไม้ตายของมันคือการกัดแบบรัวๆครับผมไม่ใช่การกัดแบบขย้ำนะเป็นการกัดกับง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 ับอะไรเงี้ยท่ามีชื่อว่ามาเม Bite Thousand ครับผมฟังจากชื่อท่าแล้ว Thousand น่าจะกัดประมาณพันรอบ <laughs> ในระยะเวลาไม่นานครับส่วนที่ท่าโจมตีของมาเมทีรามอนนะครับก็คือเป็นท่าที่มันจะใช้ในเวลาที่มันใกล้แพ้นะครับคือมันจะปลดหมวกของมันออกนะครับแล้วก็ใช้หลอกล่อศัตรูเพื่อสวนกับศัตรูด้วยการต่อยอย่างรุนแรงนะครับมีชื่อท่าว่าเมโทลาเลียสนะครับผม <laughs> เป็นดิจิมอนที่พลิกแพลงได้เยอะมากนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะอ่าร่างสมบูรณ์ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นร่างสุดยอดของสายพันธุ์ทีราโนมอนนะครับมีเพียงตัวเดียวนะครับที่ผมหามาได้นะครับผมไอตัวนี้มีชื่อว่าลัสทีราโนมอนครับ Rust ก็แปลว่าขึ้นสนิมนั่นเองนะครับร่างกายของมันเนี่ยที่เห็นเป็นสีแบบมีความน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันคือเป็นสนิมนะครับผมเออรัสทีราโนมอนนะครับเป็นดิจิมอนระดับร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กเป็นประเภทไวรัสครับอ่าดูจากตรงนี้แล้วน่าจะเป็นไปได้สูงว่าแทนที่จะเป็นตัวมาสเตอร์ทีราโนมอนใช่ไหมน่าจะพัฒนามาจากเมทัลทีราโนมอนเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าข้อมูลก็บอกนะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนสายพันธุ์ทีราโนมอนที่มีชีวิตมาอยู่อย่างยาวนานนะครับแล้วมันคือร่างสุดยอดของทีราโนมอนอ่าในส่วนของข้อมูลตัวนี้ก็บอกไว้นะครับว่ามันคือเมทัลทีราโนมอนที่มีการผ่านการต่อสู้มาอย่างเขี้ยวกรำเลยนะครับผมก็คือแบบบาดเจ็บแบบล้มป่วย <laughs> อะไรพวกนี้มานะครับผมก็คือแบบอดทนทรหดมากจนพลังไซบอร์กของมันขึ้นสนิมสีแดงครับผมอันนี้ผมงงมากว่าการขึ้นสนิมสีแดงคือการพัฒนาร่างของมันใช่ไหมนะครับก็คือเมทัลทีราโนมอนที่มีการผ่านศึกอะไรพวกนี้มานะครับร่างกายที่มีการขึ้นสนิมแล้วก็ตัวเองสามารถทนกับความเจ็บปวดตัวนั้นได้นะครับมันจะสามารถพัฒนาร่างเป็นลัสทีราโนมอนได้นั่นเองนะครับตัวของรัสทีราโนมอนเองนะครับว่ากันว่าตัวของมันตัวเดียวเนี่ยสามารถถล่มศัตรูเป็นฝูงได้ในพริบตานะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่ชอบกินดิจิมอนตัวอื่นด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเดินไปในพื้นที่ที่มีดิจิมอนแบบว่าร้อยตนพันตนเนี่ยในเวลาไม่นานนะครับมันสามารถเล่นงานหรือจับดิจิมอนเหล่านั้นกินทำให้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยราบเป็นหน้ากลองได้ในเวลาไม่นานเลยนะครับท่าไม้ตายของมันคือการยิงปืนใหญ่ที่มีพลังดิจิคอมหาศาลนะครับชื่อท่าว่าทีรัสคลัสเตอร์ครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นการพ่นเปลวเพลิงที่มีสีเหมือนกับร่างกายของมันนะครับจะเป็นออกสีน้ำตาลนิดนึงเนาะมันจะพ่นเปลวเพลิงสีน้ำตาลตัวนี้แหละครับผมพ่นใส่ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับชื่อท่าว่า Last Breath ครับผมอ่าก็คือเป็นการพ่นเปลวเพลิงแห่งสนิมนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าดิจิมอนที่โดนท่านี้นะครับไม่ควรจะเป็นดิจิมอนเครื่องจักรมากเลยนะเพราะว่า ท่านี้นะครับว่ากันว่าถ้าเกิดว่าใครโดนเปลวเพลิงนี้ถ้าเป็นดิจิมอนทั่วไปก็คือแหลกสลายได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นดิจิมอนแบบรูปแบบไซบอร์กรูปแบบ machine อะไรพวกนี้ถ้าโดนท่า Rust Breath เข้าไปจะทรมานมากเพราะว่าร่างกายจะถูกหลอมให้กลายเป็นสนิมก่อนแล้วก็ค่อยๆสลายไปอย่างทรมานนะครับโอ้เป็นดิจิมอนที่มีความแบบว่าโหดเหี้ยมในท่าไม้ตายมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ Rust ทีราโนม่อนร่างสุดยอดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นข้อมูลของทีราโนม่อนนะครับทั้งสิบตัวที่ผมเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับต้องบอกเลยว่า story น่าสนใจมากนะครับกว่าจะเป็นร่างสุดยอดได้เออมันต้องผ่านอะไรมาเยอะจริงๆนะครับสำหรับตัวทีราโนม่อนนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกแบบว่ายังไงกับดิจิมอนสายพันธุ์นี้นะครับชอบตัวไหนที่ผมเล่ามาในสิบตัวนี้ก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจดิจิมอนที่มีความเป็นสายพันธุ์ของตัวไหนนะครับผมที่แบบว่าชื่อนี้ชื่อเดียวเนี่ยมันมีความหลากหลายเนาะผมเคยทำเป็นอากูมอนไปแล้วกาบูมอนไปก็แล้วนะครับแล้วก็คราวนี้เป็นทีราโนมอนนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้แบบว่าพี่ครับทำดิจิมอนที่มีชื่อแองเจมอนหน่อยพี่ครับทำดิจิมอนที่มีชื่อเดวิมอนหน่อยอะไรเงี้ยเออก็อยากฟังตัวไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาแล้วก็ทำในรูปแบบนี้ให้ละกันเนาะอ๋อต้องบอกก่อนนะว่าผมชอบตัวไหนนะครับส่วนตัวผมนะผมชอบไอ้ตัวที่เป็นร่างสมบูรณ์เว้ยผมชอบมาสเตอร์ทีราโนม่อนแล้วก็ชอบเมทัลทีราโนม่อนนะครับเออไอ้สองตัวนี้แบบมันดูเป็นร่างสมบูรณ์ของทีราโนม่อนที่มีการพัฒนามาแบบจากร่างตัวเต็มวัยแบบคลาสสิกนะครับผมก็คือแบบเป็นแบบไดโนเสาร์ก็ได้นะครับเป็นไซบอร์กก็ดีอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แต่รัสทีราโนม่อนก็ไม่เลวนะครับข้อมูลมันดูโหดเหี้ยมดีแต่ว่าผมขอโหวตให้ร่างสมบูรณ์ละกันนะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะครับอย่าลืมแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ